สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วันเกิดข่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่มาเอิ้นไปเอาเชอร์รี่อีกล่ะ บ่ได้เอาหลายรอบเพราะว่าเพิ่งเอาไปยกๆเนาะจ้ะเนาะ แดงดำหวานแห้งพี่น้อง ไปถาดใหญ่หนึ่งล่ะเขาบ่เอาหลายรอบนี้ เกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะกินนี่กินรอบที่3ล่ะ ฉลองวันเกิด <laughs> วันเกิดของค่อย เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คนเฮ็ดสวน เฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ายามข่อยมาถ่าย ยามข่อยมาถ่ายก็คือข่อยบ่เฮ็ดนี่เนาะ ยามข่อยมาถ่ายวิดีโอก็คือข่อยบ่เฮ็ดเนาะ <laughs> เพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยถ่ายวิดีโอ เนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บ บักเชอรี่มาแล้ว โอ้ ดูแท้นี่ละจ้ะงานต่อไป งานต่อไปของคนไทยกับฝรั่ง เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ละจ้ะ เก็บเชอรี่แล้วก็มานี่สวนมาแต่งสวน
N'oubliez pas à vous abonner, pardon, à notre chaîne Twitter qui s'appelle BNPP Bourse, parce que sur cette compte Twitter, vous pouvez regarder tous les tweets de ce fameux jour qui dans cette émission avec
กลับมากินข้าวเที่ยงสวัสดีจ้าพี่น้องมาซื้อของคาฟูจ้ะ
tout au long de la journée.
มาซื้อของคาฟูพญาลี่ข่อย เข้าแถวเนาะจ้ะเนาะ เข้าแถวรอ อันนี้คือผู้ใหญ่ดี ห่างกัน2 เมตรเอ้ย1 เมตร1 เมตรกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ หน้า คาฟู คาฟูมาร์เก็ต พญาลี่ข่อย นี่ค่ะยังเข้าแถวอยู่จ้ะ เบิ่งบักเชอรี่พี่น้องกิโลละ10 ยูโร กิโลละ10 ยูโรพอได้กินฟรี คาฟูเล็ก มาหอดบ้านย่าแล้วจ้ะ มากินข้าวบ้านย่า อันนี้มันคึมเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวบ้านย่าถ่ายอยู่ บ้านย่า เพราะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเลยขาย เพิ่นอยู่กับเอื้อยเพิ่น เป็นอพาร์ตเมนต์ เนาะจ้ะเนาะ มาฮอดแล้วพุ่นเหมาะพวกเขาอยู่พุ่นเห็นภูเขาพวกเขาอยู่พุ่น มึงพี่น้องเบิ่งกว้างๆอพาร์ตเมนต์ย่าข่อยได้นี่ อพาร์ตเมนต์บ้านย่าแม่ย่าข่อย กว้างอันนี้เขาเอิ้นระเบียง อันนี้อพาร์ตเมนต์ย่าข่อยอยู่ ระเบียง ระเบียงแม่ย่ากว้างมากเลย ระเบียงบ้านแม่ย่าข่อยเนาะจ้ะเนาะ มันจะวิวด้านซ้ายมือ อันนี้ภูเขาเนาะจ้ะภูเขาหน่อย ระเบียงบ้านแม่ย่า กว้างแฮงพี่น้อง ระเบียง บ้านแม่ย่าข่อยไปแต่อยู่บ่ เพิ่นอยู่กับ เอื้อยเพิ่นเนาะจ้ะควบคุมดูแลอยู่ เอื้อยแม่ย่าแม่ย่าใหญ่ แม่ย่าใหญ่ผู้โหดร้าย <laughs> จ้ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งย่าก่อน เสียงนกอากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีมาก No, not see her. กลับบ้าน อันนี้อพาร์ตเมนต์ย่า กด ลิฟต์ Ascenseur คือลิฟต์ Ascenseur คือลิฟต์ Non, je sais pas.
Pas toucher le bouton avec le doigt.
Ascenseur คือลิฟต์
Parce que ton doigt, il est peut-être pas bien.
Bah, c'est ça.
Prends la clé. Et j'appuie.
C'est ça. Oh, c'est déjà mal, bébé. C'est déjà avoir mal. Je comprends bien. Je connais moi bien. ออกมาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เราเอง บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว